สวัสดีครับ วันนี้เป็นสินค้า Exclusive จาก London King Cross นะฮะ เป็นกล่องอย่างดีนะฮะเรามาเปิดกันว่ามันมีอะไรนะฮะ ตัวสินค้านี้นะฮะ นะครับ สัญลักษณ์นี้ไหมฮะ นี่ฮะ แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไร มือสั่น โอเคครับ เป็นสินค้า unique นะฮะ จาก Noble Collection โอเค คือคาถาของ <coughs> ต้องเล่าประวัติของ ชิ้นนี้ก่อนนะฮะ ไว้คาถา คาถาไม้เท้า สติ๊ก บาบาบานะของแฮร์รี่พอตเตอร์ คือตอนที่ผมไป King Cross เนี่ยนะฮะ ตอนที่ผมไป King Cross เนี่ย เดี๋ยวนี้ฟัง วางนี้ก็ดู ก็มายีอย่างดีนะฮะ ก็ตอนนั้นเนี่ยผมก็ จะกลับมาที่เรียนผมเนี่ยแหละนะฮะ ที่ Middlesbrough นะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวนี้คือ ตัวนี้เนี่ยผมไปเจอที่ร้านของฮอกวอตส์นะฮะ ตรง สถานี King Cross นะฮะ เป็นชันชาลา 9 3/4 นั่นเองนะครับผม ซึ่ง ตัวนี้เนี่ย วันนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าวันนั้นเนี่ยนะวันนั้นเนี่ยนะฮะ วันนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ไป เหมือนกับว่าไปจะเอ๋พอดีตอนที่รอสถานีแล้วก็ ไปดูเรื่องของ ตารางรถไฟธรรมดาเนี่ยฮะ เป็นชานชาลาที่เขาแสดงพอดีนะฮะ มีจริงๆมันมี <coughs> ถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูป เกี่ยวกับชานชาลา3 เศษ9 เศษ3/4นะฮะ ที่เขาเข็นรถเข็นแล้วก็ เข็นรถเข็นแล้วก็วิ่งชนเข้าไปนะฮะแล้วก็ทะลุไป สถานีฮอกวอตส์นะฮะ หรือว่าโรงเรียนเวทมนต์นั่นเองนะครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 32.50 ปอนด์นะ ประมาณนั้นนะ จำไม่ได้แล้วก็ประมาณนี้ ประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,500 1,600 นะฮะ สำหรับ ด้าม แฮร์รี่ตัวนี้ตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยนะฮะ แว็บแรกเนี่ยผมเห็นกล่องไม้กระทานะเรียงกันเป็นลักษณะเหมือนกับเดี๋ยวนะฮะเรียงลักษณะโทษนะฮะ ลักษณะสมมุติว่าอันนี้กล่องปิดอยู่อันนี้กล่องปิดอยู่นะมันจะเรียง เป็นวงกลมนะเรียงเป็นวงกลมนะฮะแล้วจะมีคล้ายๆกับ tag นะฮะเป็น tag สีทองนะเป็น tag name ประมาณตรงนี้นะฮะว่าเป็นของใครของใครอันเล็กๆนะจังหวะนี้ผมจับปุ๊บเนี่ยจับอันนี้นะฮะจับกล่องนะอันนี้เป็นกล่องความจับปุ๊บจับปุ๊บเขาก็เปิดไว้ประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับคุมไว้นะฮะแล้วก็จะเป็นเขียนว่า แล้วมีเด็กฝรั่งคนหนึ่งนะเด็กฝรั่งเดินมาตึ๊ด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 เดินมาตึ๊ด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 นะฮะเดินมาตึ๊ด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 เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกโอ้ this is Harry Potter ของแท้นะครับแล้วผมก็สั่งเลยนะก็บอกว่าคนขายเขาขออันนี้แล้วกันนะ นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโค้ดอะไรสักอย่างนะเป็นตาสัญลักษณ์ นะตอนแรกผมจับอันที่มันเป็น9 3 4 4พอดีนะ9 4 3 3 4อะไรประมาณนี้นะแต่ว่า มันเป็นโค้ดที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะ เป็นตัวเลขนะครับ กล้อง ขนาดเนี่ยประมาณลำแขนผมนะประมาณอยู่ที่ 40% นะโอเคกล้องจาก 40% นะฮะประมาณ 40-50 เซนประมาณนี้นะ ขนาดความกว้างเนี่ย นะครับ ความกว้างเนี่ย จะอยู่ที่ เห็นไหมฮะนิ้วผม โอเคถ้าผมจับก็เป็นประมาณนี้นะ ถ้าผมจับอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้โอเคก็จะไล่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าตามภาพยนตร์ก็ นะฮะ ซึ่งถามว่าซื้อมาทำไมนะ <coughs> พอดีมันมีโปรเจกต์ short film นะครับ ก็เลยเอามาเล่นเลยนะเป็นพ็อปไปด้วยนะสะสมไปด้วยนะ นี่ตอนกล่องเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ด้านนี้จริงๆด้านนี้นะ แต่ผมเปิดเล่นไว้แล้วนะครับ แล้วก็